โอ้โหวันนี้ ไม่ได้ขึ้นเวทีนาน ตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเวทีครับ ขอวอร์มลูกคอกันหน่อยแล้วกันนะครับ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง มวลมหาประชาชนเอ้ย วันนี้แค่ วอร์มใช่ไหมครับพี่น้อง โอ้โห ผม ไม่ได้มา แต่ก็คอยเฝ้าติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดครับ เห็นบรรยากาศการชุมนุมหลายวัน ที่ ทำเนียบรัฐบาล ในใจนี่ก็อึดอัดตลอด แต่ด้วยภารกิจ เลยยังไม่ได้มาครับ แต่วันนี้พอเห็นบรรยากาศอย่างนี้ รู้เลยครับว่า ประเทศเรา มีความหวังแน่นอน ทรราชมันอยู่ไม่ได้แน่นอนพี่น้องเอ้ย วันนั้น ทรราชตัวเก่าพวกเราไล่ไปใช่หรือไม่ วันนี้ทรราชตัวใหม่กำลังแตกหน่อออกมาอยู่ทำเนียบรัฐบาล ระบบการเมืองวันนี้ที่ไร้ซึ่งความหวัง ระบบการเมืองที่ประชาชน ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งพิงใคร ผมเชื่อเหลือเกินครับว่าวันนี้พวกเรา ไม่ต้องพูดถึงว่า หัวใจยังไง แม้แต่พี่น้องคนเสื้อแดงหรือพี่น้องหลายๆกลุ่มตอนนี้งงเป็นไก่ตาแตกครับ ทำไม อำนาจมันซูฮกกันอย่างนี้ใช่ไหมพี่น้อง แล้วประชาชนจะเอาความหวังจากไหนอะ ประชาชนจะเอาความหวังจากไหนพี่น้อง ประชาชนอย่างเรา เราสร้างความหวังด้วยตัวเราเองได้ใช่ไหมพี่น้อง และวันนี้ครับ เห็นบรรยากาศเห็นพี่น้องกองทัพธรรมพี่น้องคอปท พี่น้องสปวสพี่น้องประชาชน ผมรู้สึกเลยครับว่า วันนี้ จุดเริ่มต้นตรงนี้ที่ อนุสรณ์สถานสิบสี่ตุลา ประชาชนกลุ่มนี้แหละครับ จะเป็นประวัติศาสตร์ของประชาชนที่จุดไฟแห่งความหวังขึ้นให้กับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ไม่ต้องไปเสียใจ ใครไม่รักเราช่างมัน แต่พวกเรารักกันสามัคคีกัน และเชื่อเถอะครับว่า ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีใครไม่มา วันนี้นะครับ เมื่อกี้ผมดูในโซเชียลมีเดีย การถ่ายทอดของเรา พี่น้องคอยเฝ้าติดตามอยู่ตลอด พี่น้องในต่างจังหวัดหลายท่านไม่ได้มา แต่ก็โทรกันมา ติดตามความเคลื่อนไหวอยู่ตลอด แต่วันนี้พวกเราที่นี่คือสัญลักษณ์ของการต่อสู้อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ส่งเสียงดังๆให้พี่น้องที่บ้านได้ยินหน่อยเร็ว เอา เอา ให้เห็นถึงความเข้มแข็งของพวกเรา พี่น้องครับ ก่อนที่ผมจะมา ขึ้นเวทีวันนี้ ผมได้ไปเจอ พี่ชายสุดที่รักอยู่สามท่าน รอบแรกเจอกับพี่นิติธรล้ำเหลือหรือพี่นกเขา พี่นกเขาบอกว่า พาน ปลุกจิตวิญญาณขึ้นมาหน่อย ผมฟังคำนี้แล้วผมรู้สึกสะอึกอยู่ในใจ มันอยู่ในจิตสำนึกเราครับพี่น้อง มันอยู่ในจิตสำนึกของเรามันไม่เคยไปไหน จากวันนั้น ผมก็ได้ทบทวนตัวเอง ว่าถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่จะต้องออกมาร่วมต่อสู้ถึงเป็นส่วนหนึ่งเล็กๆก็ร่วมกันเดินไปกับพี่น้องทุกคนที่นี่ มาอีกวันหนึ่ง พี่ตั้มกับพี่กิต ก็สละเวลา ได้ไปหากันที่รามคำแหงได้ไปเจอกันได้ไปคุยกัน ได้ไปเห็นความตั้งใจที่พี่เขาทำมาตลอด รู้เลยครับพี่น้องครับว่าที่พวกเราเดินมานี้เนี่ย ที่คปท.เดินมาที่กองทัพธรรมเดินมาที่สปปส.เดินมาถูกทางแล้วพี่น้องไม่ผิด ใครจะว่ายังไงช่างมัน ขอให้เรายึดมั่นในอุดมการณ์ของเรา แล้วไม่ต้องไปโทษใคร ใครจะเป็นยังไงช่างหัวมัน เหมือนโครงการในหลวงอะครับเพชรบุรีฮะ ช่างหัวมันครับพี่น้องครับ เพราะว่าอุดมการณ์มันอยู่ที่พวกเราไม่ได้อยู่ที่แกนนำเก่า อย่าให้ใครทำเราไขว้เขวเรื่องภายในจิตใจ ถ้าพี่น้องทุกคนยืนหยัดเดี๋ยวพี่น้องออกมาเติมแน่นอนพี่น้องออกมาเติมเต็มแน่นอน พี่น้องครับ ผมขอเท้าความนิดนึงครับ อดีตเนี่ยผมสิบปีที่แล้ว คปท.เคยร่วมชุมนุมกับกบวส พวกเราเป็นเนื้อเดียวกันในเชิงอุดมการณ์ สิบปีที่แล้วเรามีความตั้งใจมุ่งมั่น ไม่เกรงกลัวสิ่งใด ไม่ว่าจะเป็น เหตุการณ์ความรุนแรงแก๊สน้ำตา หรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นครับ เราไม่เคยเกรงกลัว พี่น้องบางท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยพอเห็นหน้าก็รู้เลย พวกเรา พวกเราคือ พวกที่ร่วมกันสู้กันมาตลอด พี่น้องครับ สิบปีที่แล้ว ภารกิจของเรายังไม่สิ้นสุด เพราะวันนี้ ทรราช มันกำลังจะเพาะพันธุ์ขึ้นมาใหม่ครับพี่น้อง ตอนพันธมิตรเคลื่อนไหวเมื่อปีสี่แปด สี่เก้า ไล่พ่อมัน ไปอยู่ต่างประเทศ พอมาสมัยยิ่งลักษณ์ ก็น้ามันอีก ไปอยู่ต่างประเทศ แล้วนายกไปวันนี้นั่งก้นไม่ติดเก้าอี้รัฐมนตรีแล้วครับพี่น้องครับ ภารกิจเรา ยังไม่จบ เพราะเราไม่ได้สุด สักที ที่ผ่านมา ชุมนุมเสร็จพี่น้องชุมนุมกัน สุดท้ายแล้ววันนี้เป็นไงครับ ผลเป็นยังไง ก็กลับมาเหมือนเดิม เราไม่ได้โกรธเกลียดเขาเราไม่ได้ไปฆ่าเขาให้ตายแต่เรากำลังยึดแนวทางบรรทัดฐานของการเมืองที่ควรจะเป็นในประเทศไทยใช่ไหมใช่พี่น้อง ในเมื่อภารกิจตรงนี้เนี่ย มันยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ และสุดท้ายเราก็โยนอำนาจของประชาชนไปให้กับพวกนักการเมืองอีกแล้วพี่น้อง ฉะนั้นครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นการต่อสู้ที่ไม่ใช่ไล่แค่ทักษิณชินวัตรหรือระบอบทักษิณหรือองคาสาพยา องค์ หรือญาติโกโหติกาแล้วกัน เราไม่ได้ไล่แค่ระบอบทักษิณ แต่เรากำลังสร้างชาติด้วยการเมืองที่มันควรจะเป็นไม่ใช่โกงกินแบบนี้ไม่ใช่เอื้อนายทุนแบบนี้ไม่ใช่ทรยศประชาชนแบบนี้ พี่น้องครับ นั่นคือภารกิจของกปปสของกปท ของพี่น้องกองทัพธรรมของพี่น้องที่เคยต่อสู้กันมา พันธมิตรเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว วันนี้ผมเชื่อในพี่น้องคปทเชื่อในพี่ตั้มพี่กิตหลายๆคนนะครับพี่น้องกปปส สปปส พี่น้องกองทัพธรรมและจะมีอีกหลายคนที่วันนี้กำลังตัดสินใจ อย่าให้พี่น้องเราที่เสียชีวิต ที่เป็นวีรชน คปทมีอยู่หนึ่งคนครับผมจำไม่เคยลืม ไม่พูดก็ไม่ได้ เอาตบมือหน่อยครับตบมือหน่อยครับ อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์ คนสุรินทร์มาแล้วพี่น้องขอเสียงดังๆให้คนสุรินทร์หน่อย คนสุรินทร์รักนายหลวงมาแล้ว วันนี้มาจากหลายที่หลายแห่งนะครับ ต้องยอมรับเลยว่า ถึงจะอยู่ไกลแต่ก็แค่ปากซอยใช่ไหมพี่น้อง แม่เขาบอกว่าถ้าคนมีความรักเนี่ยอยู่ไกลแค่ไหนก็แค่ปากซอย พวกเรามีความรักชาติรักบ้านเมืองไกลแค่ไหนเดี๋ยวก็เต็มอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับพี่น้องครับ เพียงแต่ว่า อดทนให้ถึงเวลาผมเชื่อมั่นเหลือเกินครับว่าวันนี้ความอดทนอดกลั้น ของพี่น้องประชาชนกำลังบ่มเพาะ อย่างที่บอกครับ ภารกิจของ พวกเรา ที่เคยต่อสู้ไล่ระบอบทักษิณกันมามันยังไม่จบ และวันนี้มันต้องก้าวข้าม นะครับไปสู่การสร้างชาติให้ได้ที่จะไม่ปล่อยให้ระบบแบบนี้กลับมาซ้ำเราอีกครั้งหนึ่งให้เราเป็นแผลในใจอย่างทุกวันนี้ สองครับพี่น้อง วันนี้คนที่น่าสงสารที่สุด ก็คือมวลชนหลายกลุ่ม ที่ไม่รู้ว่าจะรวมกันยังไง เรามีทั้งเหลืองมีทั้งแดงและอาจจะมีส้มด้วยนะพี่น้องนะ นี่คือพลังสามัคคีของประชาชนถ้าวันหนึ่ง องค์คาพยพทุกอย่างรวมกันได้นี่แหละคือชัยชนะของพวกเราคนไทยทุกคนครับ เมื่อกี้ พี่ท่านหนึ่งเขาชูป้ายว่าเหลือเวลาอีกห้านาที กำลังมันเลยนะครับแต่ว่ามีวิทยากรอีกหลายท่านมา วันนี้มือตบผมว่าทุกคนเอามาจากบ้านแน่นอน และไม่ได้เก็บมา ไม่ได้มาซื้อที่นี่ เก็บมาเป็นสิบปี และวันนี้ยังใช้อยู่ หัวใจนี้สุดยอดเลยครับ นกหวีดอยู่ไหนนกหวีดอยู่ไหน เอาเป่าหน่อย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้ครับพี่น้องครับ ผม ก็จะ อยู่ ตรงนี้นะครับ ช่วยกันตรงนี้ เท่าที่ผมพอจะช่วยได้ในณขนาดนี้ และเป็นกำลังใจให้กันและกันตรงนี้ครับ ขอบคุณมากนะครับที่เป็นตัวแทนของคนไทยที่ยังเห็นความถูกต้องในบ้านเมืองที่ไม่กลัวอำนาจทมิฬที่ไม่สนใจว่าใครจะยิ่งใหญ่มาจากไหน แต่ประชาชน จะเป็นตัวกำหนดว่าการเมืองไทยที่ดีนั้นเป็นอย่างไร สร้างชาติไปด้วยกันสร้างประเทศไปด้วยกันอย่าปล่อยให้ทรราชลอยนวลไล่เราไประบบทักษิณไปให้พ้น ขอบคุณครับ